สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีงานมาไลฟ์สดทางไลฟ์สดใน Facebook Facebook แฟนเพจเดินดูงามนะครับ Facebook แฟนเพจเดินดูงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดใหม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สาวน้อยสายพัฒนาสองสาวเลยนะครับ หน้าตาหวานๆนะครับ ครับตัวเหลืองๆนะครับสีดอกเหล้านะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับ
ขายตัวละหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อยนะคือเดี๋ยวมันว่าควายแม่พี่น้องครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ อ่าเล็บสวยสวงได้นะครับ หน้าหวานดีกับบานโหนกหมอทั้งครับนะครับอ่ะ ขวัญสองทางมีตัวนี้สองดอกนั่นดอกหนึ่งนะครับ ครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ หางเสมอเขานะครับ หางเสมอเขาเอาเชิงการสวยนะครับเลี่ยมไทยได้อยู่นะครับ หางปิดเครื่องเพศมิดอยู่นะครับ เอาเชิงการสวยนะตัวนี้สวยกว่านะครับตัวนี้สวยกว่านะครับตัวนี้นะครับ เอากระบาลกระโหนกดีนะครับ ขวัญสองข้างกับสองดอกเอาเตรียมดีนะ เอาเลือกก่อนได้ก่อนนะครับงามคนละแบบนะครับแต่ว่านั่งนี่เต็มกว่านะครับ เอาราคาซ้ำกันนะครับ เอาเลือกก่อนได้ก่อนหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
ห้าหกหกสาม
ห้าหกหกสามนั่นนะสนใจโทรมาสอบถามนะเอาบักเผาใหญ่นะบักเผาใหญ่นะ ว่าตัวนี้เลี่ยมดีนะ มีอ่างหน่อยๆนะครับอ่ะ ราคานะครับพอฟังต่อเบิ้งพี่น้องต่อเบิ้งนะครับต่อได้รถได้คือเก่านะครับ ครับเปิดไว้ให้ต่อนะครับต่อได้รถได้คือเก่านะครับเลี่ยมนะครับ ครับมีพอพันบักใหญ่นะครับ ควายเราเก่านะครับควายเราเก่า ร้อย ห้าสิบมีแล้วพี่น้องนะครับ เป็นควายเราเก่านะสูงร้อยห้าสิบ เสื่องน้ำบัน นะ เป็นว่าสิขาย ครับ ครับ มันเป็นมันเป็นควายเราเก่านะครับ มีร้อยห้าสิบบวกแล้ว ร้อยห้าสิบบวก ไปเบิ่งสาวหน่อยเจ้าตัวกันนะพี่น้อง ข้อใหญ่ๆ ครับ ข้อใหญ่ๆเหมือนกัน ครับ คือเต็มดีเลย เป็นต่อราคากันอยู่ ค่าจังหวัดนะสาวหน่อย
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่า เป็นว่าเปิดว่าสี่หมื่นกว่าสี่หมื่นสอง คือเต็มดีนะกล้ามเนื้อสวยๆหน้าหวานดีนะครับ อยากตื่นสนามนิดหน่อยครับ คุณนะ คุณนะครับ เหลี่ยมดีข้ออ่องข้อชัดเจนนะครับอ่องข้อสวยนะครับเต็มดีเจ้าเนื้อเลย เพิ่นเป็นลูกสายใดหนึ่ง
ลูกเบิ่ม
ลูกตัวไหนนะครับ เบิ้ม เบิ้มนะครับเบิ้มพันล้านเลยนะครับ เอาสายนี่บ่ต้องห่วงนะครับ สายเบิ้มนี่สายเจ้าเนื้อนะครับ โอ้เชิงการใหญ่นะครับ เชิงการใหญ่นะครับ เรียบสวยหางเลื่อยเขาหน่อยหนึงนะครับ นะครับ ส่วงแคบดีหลังใหญ่นะครับ
ไม่ซื้อให้แน่
กระดานหลังปลาบูประมาณ ยี่สิบห้าเกือบสามสิบเซนนะครับใหญ่นะครับ
เดี๋ยวมาจะสอง
สูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับร้อยยี่สิบห้านะครับ
เอา
เอ่อคอปเตอร์สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับครับ ครับสี่หมื่นสองสนเราเปิดเจ้าของมันเมืองยังครับ ลูกสาวเบิ้มนะครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ ลูกสาวปูเบิ้มนะครับ ลูกสาวปูเบิ้มนะครับยาวนะครับ งามเรียมดีครับ เอาผู้ใดยังบ้านมีแม่บอกแม่พันธุ์เอาไปเขาฟาร์มเมืองนะครับ เสื้อสายนี่นะครับ สายพัฒนาเนื้อนะครับ บ่ผิดหวังครับ สายเบิ่มนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ จำเบอร์ กระบาลโหนกดีนะครับ เบิ่งเลยข้อนะครับเอ่อทันมาล่าหูขวานะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ นะครับกำไลขาดขาหลังนะครับ สองทางมีนะครับ เหลี่ยมดีนะครับ หาบเงินนะพี่นะครับ เต็มดีนะครับ ลูกสาวเบิ่มนะครับ ลูกสาวเบิ่มนะครับ จำได้ปะ ครับเพิ่นจำเบอร์บ่ได้ ครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งพอพันธุ์กันนะครับ พอพันธุ์ใหญ่ๆนะ พอพันธุ์ พอพันธุ์ใหญ่แค่บาทนะครับพอพันธุ์
ฮะ
เปิดราคาหรือไม่เนี่ย หกหมื่นห้านะครับ เป็นควายออกเราปุ๊บ เพิ่นมีเสือมีสายบน
หกหมื่นห้า
เป็นควายเราเก่าหรืออีสานเราเก่าบ่ครับหกหมื่นห้าพันนะครับ ครับอีสานเราเก่า ครับ ร้อยห้าสิบบวกนะครับ ครับหกหมื่นห้าครับ อีสานเราเก่า ครับแต่ว่าสวงได้เด้อสวงได้นะครับ มีอ่างหน่อยๆนะครับ แต่ว่ายังตกน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ตกน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ไข่ใหญ่ไข่เง่าอยู่นะครับไข่สองหน่วยอยู่นะครับ นะครับ นะครับ เป็นอีสานเราเก่าพี่น้องครับ ครับ
หกหกสิบห้า หกสิบห้า
มาต่อกันนะ
ซื้อไม่ผมเลย
ครับเล็บงามเนี่ยเล็บผมดีครับ
มันสิไปเอามาได้ใส่
เป็นต่อราคากัน
สี่พันสี่สิบห้า
เป็นมาให้ขาดกัน
ย่างเขาไม่ได้บ้านเขาสิขาดีหมดแล้ว
ครับ
เขาสิขาตัวกันเมื่อเอาของเขาถือคักถือแม่ปวดเลย
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
อ่าศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดสามสี่
หนึ่งเจ็ดสามสี่นั่นนะสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ราคาเปิดไปหกหมื่นห้าพันนะครับ ครับ คุ้มฝูงได้นะครับร้อยห้าสิบบวกนะครับ ใหญ่เลยนะครับใหญ่อยู่นะครับ สาวน้อย รอบผสม รอบ ร้อย สามสิบเจ็ด ครับ มันคืออ่างไงเนี่ยแม่ม่าน แม่ม่านอยู่ครับ
ม่านม่านม่าน
แม่ม่านครับเปิดราคาอะไรไปเนี่ยผม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า ครับเป็นห้องไว้นะครับ สามหมื่นห้าแม่ม่านเนี่ยเพราะว่าอ่างมันใหญ่ไหมมันอ้วนผิดปกติ ครับ มันอ้วนผิดปกตินะครับก็เลยสงสัยว่ามันท้องบ่นะครับ ครับเขาพันใดกันอยู่น่าจะท้องแรกนะครับ สามหมื่นห้าสันครับท้องแรกครับ ร้อยสามสิบห้านะครับประมาณนี้นะครับยาวนะครับ ยาวนะครับอ่างลึกดีนะครับ โอ้ผู้หางสวยนะพันธุกรรมหางมากนะครับ เยี่ยมถ่ายสวยเชื่องการสวยสวงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับ หางก็ดีนะครับหางใส่ได้อยู่นะครับ หลังประมาณสามสิบเซนนะครับ กระดานหลังประมาณสามสิบเซน
มึงก็ยันแต่บ่ได้แต่เงินเงิน
ต่อแล้วก็ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
สองสี่แปดหก
สองสี่แปดหกนั่นครับสนใจเข้ามาสอบถาม เราจะฟันฟันแท้คู่แรกเลยนะฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องครับลูกแรกแน่นอนนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ สามหมื่นห้า ส่งตัวไหนมา
เสียงใส่ลูกพี่เสียงใส่
เรื่องผู้งานครับ
เอ่อส่งพอพันรับจ้างอยู่บ้านนะครับส่งพอพันรับจ้างอยู่บ้านไว้นะครับสาวท้องแรกนะครับผสมจริงนะครับผสมจริงครับสาวท้องแรกเป็น อ๋อเป็นไงเป็นพอพันธุ์งามๆดี อันนี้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 ตัวแม่บ่ใส่พอพันธุ์ทางไหนครับ
มันมือได้ละกล้วยข่อยหัน นี่บ่
พ่อพันกัน
มันมือได้ละกล้วยข่อยแปดตัว
เดี๋ยวถ่ายพ่อพันก่อน
โอ้นี่รอเลย
เดี๋ยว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 ถ่ายคุยพ่อพันให้พ่ออันนั้นเจ้านายเพิ่นก่อน
รอเลยพอพัน ร้อย สามสิบนะครับ ร้อยสามสิบเนี่ยพันธุกรรมหางมาเต็มเลยครับหาง
ผมเปิดไว้สามหมื่นครับโอ้ตัวนั้น สิบแปดครับตัวนั้น
ตัวนั้นอ่ะ
สิบแปด
ครับ
แม่นาง
ครับ
แม่นางครับ อันนี้สามหมื่น
ครับเปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นนะครับยาวพันธุกรรมหางครับ
ลูกพ่อใหญ่เบิ่มนะครับ
เอาลูกปลาเบิ่มนะครับ
ลูกปลาเบิ่ม
ลูกปลาเบิ่มนะครับ สูงร้อยสามสิบสามสามหางครับประมาณร้อยสาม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 บวก
สามหาแล้วครับประมาณ
ไข่ใหญ่ไข่ตรงดีนะครับแต่ว่าหางสวยเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้พันธุกรรมหางนะครับคุณหางพั่ว หางเครื่องแข็งนะครับหางพั่วหางมานะครับส่วงแคบดีนะครับ สามหมื่น ขอนสองทางมีนะครับเล็บสวยนะครับ เล็บสวยนะครับเอาไปล่องเบอร์นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหกห้า
สี่สองเก้า
สี่สองเก้านะสนใจโทรมาสอบถามนะอันนั้นควายเนื้อมีควายเนื้อกับมีหมื่นแปดนะหมื่น ครับสิบแปดหมื่น
ครับตัวละหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดเป็นเอา สาวสาวไทยเนื้อสาวหางดอกนะครับสำหรับ
หางขาว
ต้นใด ครับ
หางดอกครับหางดอก
ครับเอาหางดอกหมื่นแปดว่าสั่นเอา อ้วนอยู่เด้อ้วนใหญ่อยู่นะครับเอาไปลองเวิร์กนะครับ บางคนก็ไปมักเนี่ยพันธุกรรมนะครับ ครับหมื่นแปดเปิดไว้พี่น้องนะครับ ไปนะครับ อ่ะ พอสังเขปนะครับมื้อนี้นะครับสำหรับตลาดนะควายนะครับเดี๋ยวเอมินสิพาไปชมนะครับงัวต่อนะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ส่วนทางนี้ครับส่วนมากมื้อนี้พอพันหลายนะครับ มีแต่สาวหน่อยนะครับ อ่าราคา